แบบนี้หรอ
ของ
โอ้ยมีแต่ของฝากน้องพอ ลูกอม
ขนมเพียบเลยโอ้โอ้โห
กินให้อ้วนไปเลยทั้งวันน่ะ
โอ้ กินให้อ้วนไปเลย
เนี่ยมันมีสอง
นี่มีแปรงสีฟันน้องพอด้วย มียาสีฟันของน้องพอของผู้ใหญ่
ไหนไหนไหนดูสิ พี่พลอยหันพัดลมมาให้แม่หน่อยดิ
อืมอืมของโปรดหนูเลย
โอ้อืม
พ่อดูนั่น พ่อดูนั่น
เอานี่อะไรก็ลูกอมนี่ไงที่เป็นในตัวไอ้
เออตัวที่ขึ้นที่เมืองเขาอะนะ
เออซื้อเป็นลูกอมเมื่อกี้
พ่อขา
ค่ะ
นี่พ่อ
ซองเท่าไหร่นะพ่อร้อย
อัน
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
พ่อนี้พ่อซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาจากญี่ปุ่น
โอ้ยมีแต่ของกินเล็กน้อยมีแต่ของกินโลกไว้น่ะ
ที่ได้ของเด็ก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นั่น
ไมโอโอ
ยาสีฟันเหรอ
เฮ้ย
พ่อเห็นเหมือนคนไทยเขาซื้อเยอะไหม
ยาสีฟันอ่ะ
โอ๊
เออ
ยพ่อพ่อค่ะเอาวันนี้เลย เต็มเต็ม
นี่หยอดตา ตาถ้าตาแห้ง
อืม
พ่อ
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่มีแล้ว
เนี่ย เนี่ยพ่ออันนี้มันเป็นรสสีม่วง แล้วอันนี้รสสีชมพู จะเก็บไว้เอาไปกิน กินที่บ้านยายปอง
เหรอคะไปให้พี่เวียด้วยเหรอ
เนี่ย ตอนนั้นเราไปเห็นกรงแมวเลยเนาะ
อืมอืม
ที่ร้านแดง
มีกรงแมวขายด้วยเหรอร้านแดง
ใช่
ที่กาแฟให้ตาพัด
ไปแกไปฝากตาพัดนะคะ
กินไม่หมด